สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ ทางด้านสุขภาพ การแพทย์ การแพทย์แผนไทยและสมุนไพรกับหมอพิเชฐนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงธาตุดินชั้นที่สี่ เราแบ่งเป็น ห้า ชั้น ยี่สิบ ชนิดนะ ธาตุดินนะ ชั้นที่สี่เนี่ยก็เป็นระบบนำเข้าของดีกำจัดของเสีย นำเข้าของดีกำจัดของเสียเนี่ยก็คือระบบไหลเวียนกับระบบหายใจนั่นเองครับ ก็ประกอบไปด้วยสองระบบอยู่ด้วยกันนะ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของระบบหายใจนะ ระบบหายใจที่สำคัญในธาตุดินก็คือปับผาสัง อ่า ปับผาสังนะครับ ปับผาสังหรือปอดนะ เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า lung แต่ทางการแพทย์ก็มักจะใช้คำว่า pulmonary นะ pulmonary ปอดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอวัยวะที่อยู่ทางซ้ายทางขวาของทรวงอกนะครับ รูปร่างคล้ายทรงกลวยนะ ด้านแคบจะอยู่บน ด้านกว้างจะอยู่ล่างนะ ก็เรียกแคบอยู่บนฐานกว้างอยู่ล่างนะครับ แล้วก็มีส่วนเว้านะที่สวมได้เข้าหรือสบได้เข้าพอดีกับส่วนนูนของกระบังลม กระบังลมก็จะนูนขึ้นมา ส่วนยอดของปอดหรือที่เราเรียกว่าเอเปกเนี่ยก็จะยื่นเข้าไปในฐานของคอนะครับ ไปในฐานของคอ ปอดเนี่ยจะมีลักษณะนิ่ม เนื้อปอดก็จะเป็นเซลล์ คล้ายๆกับลูกโป่งนะฮะ คล้ายๆลูกโป่ง เราเรียกว่าถุงลม หรืออันวีโอไลหรืออันวีโอลัส ใช้ว่าถุงลมจำนวนเยอะๆๆๆๆจำนวนมาก อัดกันเป็นล้านถุงครับ ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซในขณะที่หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกนะครับ โดยที่การเคลื่อนที่ของก๊าซ จากการหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นธาตุลม ที่ชื่อว่าธาตุลม อัสสาสะปัสสาสะวาตา สาสะปัสสาสะวาตาก็จะเป็นการเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกของลมหายใจนะ แล้วก็การทำงานของกระปอดเนี่ยก็จะอาศัยการทำงานของทรวงอกนะครับ ทรวงอกประกอบด้วยทรวงอกเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวนะครับ เคลื่อนไหวได้ ปอดทั้งสองข้างเนี่ยก็จะมีเยื่อเหนียวๆหรือถุงบางๆหุ้มอยู่สองชั้น อันนี้เขาเรียกว่าพลูรา พลูราก็คือเยื่อหุ้มปอดนะนะครับ ก็ถ้าทางการแพทย์แผนไทยก็เรียกว่าเป็นกิโลมกัง เนื้อเยื่อชั้นในเนี่ยก็จะแนบติดกับปอดนะ แต่เยื่อหุ้มชั้นนอกก็จะแนบติดกับทรวงอกนะครับ แนบติดกับทรวงอก ก็จะมีช่องระหว่างเนื้อเยื่อชั้นในกับเนื้อเยื่อชั้นนอกอยู่ด้วย ระหว่างเยื่อหุ้มสองชั้นที่มีช่องว่างเนี้ยเขาก็เรียกว่าช่องเยื่อหุ้มปอด นะ ช่อง ช่องเยื่อหุ้มปอด ก็เรียกว่า pleural cavity นะ ซึ่งไอ้ช่องว่างตรงเนี้ยแพทย์แผนไทยเราเรียกอากาศธาตุนะครับ ก็จะมีของเหลวที่คอยหล่อลื่นฉาบอยู่ เพื่อไม่ให้อะไรฮะ เพื่อไม่ให้เยื่อปอดสองอันนี้มันติดกันนะ ของเหลวที่คอยหล่อลื่นอยู่เนี่ยก็เรียกว่าของเหลวในเยื่อ หุ้มปอดนะครับหรือ pleural fluid นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นทางการแพทย์แผนไทยก็เรียกว่าเป็นอุระเสมหะนั่นเองนะครับ ปอดข้างซ้ายเนี่ยจะมีแค่สองกลีบแต่ปอดข้างขวามีสามกลีบเพราะอะไรเพราะว่าปอดข้างซ้ายเนี่ยจะเว้นที่นะฮะเอาไว้ให้เป็นที่อยู่ของหัวใจนะหัวใจไปซุกอยู่แทนนั้นปอดก็เลยมีแค่สองกลีบนะครับ แล้วก็เล็กกว่าข้างขวานะข้างขวามีสามกลีบครับมีสามกลีบนะครับปอดนี่ก็ถือว่ามีกระดูกทรวงอกมีกล้ามเนื้อทรวงอกกระดูกซี่โครงนะครับคุมอยู่ปกป้องอยู่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ปับผาสังก็คือปอดนะเนื้อปอดมีเนื้อย่อยๆสามสิบสองชิ้นมาประกอบกันอยู่สีแดงดังผลมะเดื่อที่ยังไม่สุกจัดสันฐานดังชิ้นขนมหนาๆที่ตัดไม่เรียบเป็นก้อนเนื้อที่ซีดเผือดเหมือนก้อนใบไม้ที่คนเคี้ยวแล้วเหลือแต่ชานอันนี้ก็เป็นคำอธิบาย เรื่องของปอดหรือปับผาสัง ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี่เป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาแล้วก็ทางแพทย์แผนไทยก็เอามาใช้มาใช้ในการอ้างอิงในการนำมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของธาตุซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญตามทฤษฎีทางการแพทย์แผนไทย โลหิตดำหรือเลือดดำเนี่ยก็จะไปฟอกที่ปอดนะการฟอกที่ปอดคืออะไรครับก็คือการเอาเลือดที่ใช้แล้วเนี่ยผ่านการใช้แล้วซึ่งจะมีตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมีในร่างกายการเผาผลาญพลังงานเนี่ยเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะละลายมาในเลือดเสร็จแล้วละลายไปในเลือดเสร็จปุ๊บมันก็จะไหลไปตามเลือดพอไหลไปตามเลือดปุ๊บมันก็จะเข้าไปสู่หัวใจเข้าไปสู่หัวใจซีกขวาบนแล้วก็ซีกขวาล่างซีกขวาล่างก็จะมีหน้าที่สูบฉีด เลือดดำไปทางเส้นเลือด pulmonary artery เพื่อเอาเลือดเนี้ยไปที่ปอดปอดก็จะมีการฟอกพอไปถึงปอดปุ๊บคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะออกจากกระแสเลือดกลายเป็นก๊าซเข้าไปอยู่ในถุงลม แล้วก็ออกซิเจนก็จะเข้ามาอยู่ในเลือดนะครับโดยการจับกับ ฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงก็เป็นกระบวนการเอาถุงลมก็ขับเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกแล้วก็ให้ก๊าซออกซิเจนเนี่ยเข้ามาอยู่ในเลือดแล้วเลือดก็ พอฟอกเสร็จปุ๊บก็จะไหลกลับหัวใจไปทางเส้นเลือด pulmonary vein กลับไปที่หัวใจซีกซ้ายบนแล้วก็เข้าสู่ซีกซ้ายล่างแล้วหัวใจซีกซ้ายล่างก็จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายผ่านไปทางเส้นเลือดเอออร์ตาแล้วก็แตกแขนงไปจนถึง อวัยวะส่วนปลายนะครับนี่ก็เป็นการทำงานของ ปอดในการฟอกอากาศหรือในการ ดึงเอาก๊าซออกซิเจนไว้ใช้จากลมหายใจเข้าแล้วเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปจากลมหายใจออกนะครับนี่ก็เป็นการ ทำงานของปอดนะฮะ ปอดเนี่ยนะมีสองข้างมีสองข้างนะข้างล่างฐานกว้างข้างบนแคบแบบนี้นะครับนะอยู่สองข้างมีทรวงอกคุมอยู่ ข้างขวาเนี่ยมีสามกลีบข้างซ้ายเนี่ยมีแค่สองกลีบเพราะมีกลีบบนกลีบล่างตรงกลางเนี่ยมีหัวใจไปแอบซุกอยู่ละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีสองกลีบนะตัวปอดเนี่ยมันก็คือถุงลมจำนวนมากมายมหาศาลอัดกันจนเป็นเนื้อปอดมันก็จะเป็นลักษณะนิ่มๆนะเพราะมันถุงลมเป็นล้านถุงเลยนะอย่างกรณีที่คนที่สูบบุหรี่เนี่ยคนที่สูบบุหรี่เนี่ยก็เหมือนเอาควันบุหรี่เนี่ยไปเผานะเรานึกถึงลูกโป่งที่โดนควันนะนะยางที่มันโดนร้อนโดนควันมันก็จะยืดใช่ไหมเช่นกันนะเมื่อก่อนสมมติว่าถุงลมเนี่ยถ้าถุงลมมันมีหนึ่งถุงเนี่ย กับอีกถุงหนึ่งมันติดกันอยู่เนี่ยรูปร่างทรงกลมแบบเนี้ย มันจะมีพื้นที่แลกเปลี่ยนอากาศแลกเปลี่ยนก๊าซได้ดีแต่ถ้าเกิดมันเกิดถูกควันบุหรี่เผา แล้วมันเชื่อมนะทำให้ถุงลมขยายอย่างเงี้ยครับพองติดกันจากจากสองเป็นหนึ่งดูเหมือนมันใหญ่ขึ้นจะดีนะไม่ดีครับเพราะว่าพื้นที่ การแลกเปลี่ยนก๊าซคือพื้นที่ทรงกลมลูกเล็กสองอันเนี่ยกับพื้นที่ทรงกลมลูกใหญ่หนึ่งอันเนี่ยพื้นที่ทรงกลมลูกเล็กสองอันจะมีพื้นที่ผิวในการแลกเปลี่ยนก๊าซได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นคนที่สูบบุหรี่ก็เหมือนเผาถุงลมตัวเองทิ้งไปเล็กน้อยเล็กน้อยไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันเหลือน้อยลงเช่นเหลือสักครึ่งเดียวเหลือสักห้าแสนถุงเนี้ยก็จะเริ่มเหนื่อยนะครับเหนื่อยง่ายเพราะว่าที่ผิวถุงลมไม่เพียงพอต่อการฟอกอากาศเอาอากาศดีมาใช้อากาศเสียเอาออกไม่ค่อยได้ก็จะทำให้เหนื่อยง่ายทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยก็เหนื่อยไอ้โรคนั้นก็เรียกว่าโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือ Chronic Obstructive Pulmonary Disease หรือ ซี โอ พี ดี นั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นโรคที่เจอได้ซึ่ง ซี โอ พี ดี ก็จะประกอบไปด้วยโรคที่บางคนก็อาจจะเป็นถุงลมโป่งพอง emphysema บางคนก็อาจจะมีอาการไอเรื้อรังเขาเรียกว่าหลอดลมอักเสบเรื้อรังก็สองโรคนี้ก็จะรวมอยู่เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคเดียวซึ่งเกิดจากโดนควันบุหรี่โดนการสูบบุหรี่เนี่ยก็จะเป็นสาเหตุสำคัญเพราะว่าทำให้ถุงลมมันยุบรวมกันเหลือจำนวนน้อยลงนะฮะเหลือจำนวนน้อยลงก็จะทำให้เสียไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของปอดนะครับเส้นเลือดที่นำเลือดไปฟอกที่ปอดก็ชื่อว่า pulmonary artery pulmonary ก็แปลว่าปอด artery ก็แปลว่าเส้นเลือดออกจากหัวใจแต่พอฟอกเสร็จปุ๊บมันกลับหัวใจทาง pulmonary vein pulmonary ก็ปอด vein ก็คือเส้นเลือดกลับเข้าสู่หัวใจสองเส้นเนี่ยนะปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะรู้กันเลยว่า artery เนี่ยนำเลือดแดงเส้นเลือดแดง vein นำเลือดดำเราก็เรียกว่าเส้นเลือดดำแต่เราไม่สามารถใช้นิยามนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุที่ pulmonary vein กลับเป็นเลือดแดง pulmonary artery กลับเป็นเลือดดำอันนี้คือข้อแตกต่างอันหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องอธิบายว่าเส้นเลือด artery คือเส้นเลือดที่ออกจากหัวใจเส้นเลือด vein คือเส้นเลือดที่เข้าสู่หัวใจ ปับผาสังหรือปอดหรือ ฝรั่งใช้คำว่า lung นะทางการแพทย์เรียกว่า pulmonary เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นธาตุดินธาตุดินก็มีรูปร่างคงที่คงตัวแน่นอนถ้าเกิดความผิดปกติไปทางกำเริบหย่อนหรือพิการถ้าไปทางกำเริบก็คือปอดใหญ่ขึ้น หรือมีการทำงานมากขึ้นหรือมันแข็งขึ้นนะนั้นก็เรียกว่าปอดกำเริบ แต่ในทางตรงข้ามกันธาตุดินถ้าเสียคุณสมบัติธาตุดินหรือทำงานน้อยลงมันก็เป็นการหย่อนนะครับปอดหย่อนหรือปับผาสังหย่อนแต่ถ้ามันผิดลักษณะคุณสมบัติการทำหน้าที่รูปร่างลักษณะมันเสียไปอันนี้ก็เรียกว่าเกิดการพิการขึ้นมานะครับเราลองมาดูกันนะครับว่าถ้าปับผาสังเกิดการกำเริบหย่อนพิการจะเกิดความผิดปกติอะไรขึ้น ถ้าปับผาสังกำเริบเนี่ยก็จะทำให้หอบครับหายใจหอบหายใจเร็วนะปอดทำงานมากหายใจเร็วแล้วก็จะส่งผลให้เกิดอาการหน้ามืดเป็นลมได้นะนี่ก็เป็นจากอาการจากการกำเริบของปับผาสังแต่ถ้าปับผาสังหย่อนครับก็ทำให้หอบเหมือนกันก็คือหอบก็คือแสดงที่อาจารย์อาการหายใจนะหายใจที่มันเข้าไม่ได้เต็มที่ก็ได้หายใจติดขัดนะหายใจติดขัดเนี่ยเขาเรียกดิสเนียนะหายใจติดขัดหอบเหนื่อยหรือคนที่เป็นหอบหืดนะอันนี้ก็คือปอดทำหน้าที่ได้ไม่ดีเพราะมันขับลมออกดูดลมเข้าได้ไม่ดีมันก็คือทำงานน้อยลงแต่ถ้าเป็นปับผาสังพิการนะครับปับผาสังพิการเนี่ยอาจจะมีอาการหลากหลายนะครับเช่น มักปวดเป็นพิษกระหายน้ำมากร้อนในอกให้หอบหนัก หอบหนักเรียกว่าการขึ้นปอดการขึ้นปอดก็คล้ายๆปอดเป็นฝีเป็นหนองหรือปอดบวมปอดอักเสบนะครับเป็นวัณโรคนะปอดบวมถุงลมโป่งพองเพราะถุงลมโป่งพองมันเสียคุณสมบัติไปอย่างที่บอกเดิมสมมติว่าสองถุงนะมันเชื่อมติดกันเพราะโดนทำให้เกิดการเสียสภาพเชื่อมติดกันเป็นถุงเดียวพื้นที่ผิวในการ ฟอกอากาศก็เสียไปถุงลมโป่งพองก็พิการได้มะเร็งปอดปอดแฟบปอดแฟบเนี่ยนะปอดแฟบเนี่ยก็จะเห็นชัดเลยว่าปอดมันไม่สามารถที่จะขยายตัวเพื่อจะไม่สามารถนำอากาศเข้าออกได้นี่ก็ผิดปกติถึงขั้นเป็นปับผาสังพิการอาจจะทำให้หัวใจล้มเหลวเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วกล้ามเนื้อหัวใจตายซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่การแพทย์แผนไทยได้มีการบันทึกไว้ที่เกี่ยวกับการทำงานผิดปกติของปอดหรือปับผาสังผิดปกติก็คือมีการกำเริบหย่อนพิการของปับผาสัง ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์นะครับในการทำความเข้าใจกับเรื่องการทำงานของปอดหรือปับผาสังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ